สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมมาร์คและ และ และโต้นะครับก็ อย่างแล้วก็เราได้สตูดิโอใหม่แล้ว น้องผมคงยังไม่ชินครับอ้าวเปิดเพลง อ้าวหยุดเฮ้ยอย่าพึ่ง วันนี้ก็มาเสนอช่วง เฮ็ดอีหยังดี ก็เป็นรายการใหม่ของเฮ้เป็นรายการใหม่ของช่องเรานะครับ ก็เป็นรายการที่จะตอบปัญหานะครับ ว่า มีเขาเขาถามอะไรเรามาก็ ไปกันครับ ก็กลับมาอีกแล้วครับ ก็หลังจากที่เรา ไปหาคำถามมาก็ได้แล้ว แล้วก็ได้ไอ้นี่มาด้วยครับ นี่ครับไอ้นี่ครับได้มาแล้ว ก็ ไปมาตอบคำถามคำถามแรกกัน โต้ครับโต้ ในช่วงเฮ็ดอีหยังดีนี่ก็ตอบคำถามนะครับ คำถามแรกจากคุณนุ่นนุ่นนะครับ
เว้ย
คุณนุ่นนุ่นบอกว่าพี่มาขา เปลี่ยนเสียงได้ไหมคะ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
พี่อ่าถ้าผมผมใช้เสียงเนี้ย <coughs> ถ้าผมเปลี่ยนเสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับเฮ้ยทำไมเธอไม่อ่ะ
เดี๋ยวสิ
รักดีแล้วก็มิวสิก
เปิดเพลง
ก็ คำถามที่สองครับจากคุณ อะไรเนี่ยอ่านอังกฤษไม่ออกแต่ว่ามันเขียนมาว่าจากทิวอ๋อทิวเพื่อนผมเองครับก็เขาบอกว่าเฮ้ยมาร์คมึงเท่มากว่ะ อยู่แล้ว ก็ ช่วง เฮ็ดอีหยังดีก็สนับสนุนโดย เอ่อ เลโก้ครับเออเราเออเราไม่มีสปอนเซอร์นะครับแต่เรามีของเล่น และสนับสนุนโดย
เปิดเพลงเลย
ทหารบกอย่าพึ่งทหารบกได้ส่งของขวัญมาให้พวกเราครับอ่า เป็นอ่า เราแกะออกมาแล้วครับเป็นอ่าอ่าอะไรดี อาส่งมาให้ครับอาได้ของขวัญจากทหารบกมา เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร กระเป๋าครับกระเป๋าใส่สัมภาระไม่ใช่กระเป๋าเป้นะ ผมคิดว่านิดเดียวแต่มันใหญ่เท่านี้ ก็สำหรับวันนี้ ช่วงเฮ็ดอีหยังดี
เปิด
ก็แรงบันดาลใจของเรา
เปิดเพลงไหม
อย่าพึ่ง ก็แรงบันดาลใจของเรามาจากคุณ การนินินะครับและก็คุณ My name Nick
เปิดยัง
ยังล่ะเดี๋ยวพี่บอกให้เปิดเอง เออ ก่อนอื่นเราไปซื้อมา ต้องกินก่อนอือหือ
ต้องกิน
ผมชาเขียวนะครับ
หัวชาพุ่มครับหัวชานมครับ
น้องผมก็กินไม่หยุดเหมือนกันครับ อืม
อืมอร่อยมาก ไม่ฉีด
โอ้โหมันเป็นรสชาติที่อะไรเช่นนี้
โอ้ยมันแซ่บมากเลย
อือหือ
มันแซ่บ
เงียบเงียบ ก็สำหรับวันนี้สตูดิโอใหม่ของเราก็เปิดเผย และผมอาจจะนอนอยู่ที่นี่ก็ได้เพราะผมชอบมาก
โอ้ยน้องกินหมดก่อนกินหมดจริง
โอ้เตรียมวัดดี สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอกราบสวัสดีครับ อ้าวโต้ ไหว้เขาสิ
อืม
เปิดเพลงแล้วไหว้เขาด้วยดิ
อืม
สวัสดีครับ